Rock You ภาษาสี่ We will, we will rock you, rock you. We cheer for we win. We will cheer and we cry. Never, never mind. VICTORY 控制你三四，我们要控制你，控制你，我咱们喝彩，为咱们赢。我们要喝彩，为咱们尽量。不要不要紧。SHENG 四声 LI 四声胜利。星期四，星期六号สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้เอาเพลงกีฬาสีที่ชื่อว่าเพลง Rock You มาฝากนะคะ Rock You ในวันนี้ก็เลยใช้ภาษาจีนที่เรียกว่า控制你เพราะว่าดูตามข้อมูลเนี่ยคำว่า rock เขาแปลว่าบังคับ แล้ว控制控制你เขียนยังไงพินอินเขียนว่า KONG เสียง4 ZHI เสียง4อ่านว่า控制แปลว่าบังคับ你 NI เสียง3你控制你หรือตามเพลงก็เรียกว่า Rock You นะแล้วพอเราร้องในเนื้อเพลงเราก็ร้องว่า We will, we will rock you เราก็จะร้องว่า我们要控制你控制你หรืออ่านแบบภาษาจีนตรงตัวก็คือ我们要控制你控制你我们พินอินก็เขียนว่า WO เสียง3 MEN เสียงไม่มีเสียง我们แล้วก็我们要我们ก็บอกไปแล้วนะคำว่า要ก็ YAO เสียง4要คำว่า要ในที่นี้เราแปลว่า will แปลว่าจะนะแล้วก็控制แปลว่าบังคับที่เมื่อกี้นี้บอกอีกรอบหนึ่งนะ控制ก็สะกดให้ฟังหน่อยอีกทีนึงนะคะ KONG เสียง4อ่านว่าคง ZHI เสียง4อ่านว่าชื่ออ่านรวมกันว่า控制แปลว่าบังคับ You ก็ you ภาษาอังกฤษเราจะเรียกภาษาจีนว่าหนีใช่ไหม NI เสียง3หนีแล้วพอประโยคที่สองเราก็จะร้องว่า we cheer for we win ภาษาจีนก็ร้องว่า咱们喝彩咱们喝彩喝彩咱们喝彩为咱们赢咱们喝彩为咱们赢咱们ถ้าแปลอ่านให้แบบถูกต้องเนี่ยก็อ่านว่า咱们 ZAN เสียง2 MEN ไม่มีเสียงอ่านว่า咱们แปลว่า we พวกเราเหมือนกันเชียร์ก็เฮ่อไฉ HE เสียง4 CAI เสียง3เฮ่อไฉอ่านแปลว่าเชียร์ แล้วก็เพื่อ for คำว่า for เนี่ยเราจะใช้คำว่า เหวย WEI เสียงสอง เหวย ที่แปลว่า for แล้วก็คำว่าชนะ win เนี่ย เราใช้คำว่าภาษาจีนที่เรียกว่า ยิง ยิงภาษาจีนอ่านเขียนพินอินว่า YING ยิง แปลว่าชนะหรือว่า win หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า win แล้วก็ทีนี้ประโยคที่ 3 ที่เขาร้องว่า We will cheer and we try 我们要喝彩为咱们尽量我们 WO เสียงสาม MEN ไม่มีเสียงอ่านว่า我们要บอกไปแล้ว YO เสียงสี่喝彩 HE เสียงสี่ H แล้วก็ CAI เสียงสาม喝彩 cheer and คำว่า and ก็ใช้คำว่า we V YU เสียงสามอ่านว่า we แปลว่า and และ แล้วก็ try คำว่า try เราจะใช้คำว่า尽量พินอินเขียนว่า JIN เสียงสาม LIANG เสียงสี่อ่านว่า尽量แปลว่า try แล้วประโยคนี้เราก็จะร้องว่า never never mind คำว่า never mind ในที่นี้เราจะใช้คำว่า不要不要紧不要不要紧ก็คือไม่ต้อง ถ้าสมมติแปลตามในนี้แปลว่าไม่ต้องรีบ不要紧เนี่ยนะ แล้วก็คำว่า VICTORY คำนี้ VICTORY อ่านว่า victory ใช่ไหมคะ แล้วถ้าภาษาจีนเขาจะใช้คำว่า胜利ที่พินอินเขียนว่า SHENG เสียงสี่ LI เสียงสี่อ่านว่า胜利ก็แปลว่า victory เนี่ย โอเคนะคะ อ่านร้องกันใหม่นะคะ แต่ไม่ต้องเต้นนะ Rock You พร้อม We will, we will rock you 我们我们要控制你控制你 We cheer for we win 咱们喝彩为咱们赢 We will cheer and we try 我们要喝彩为咱们尽量 Never never mind 不要不要紧 VICTORY แล้วในนี้เราก็จะพูดว่า SHENG 四声 LI 四声胜利จบแล้วค่ะก็หวังว่าจะถูกใจกับเพลง Rock You ในวันนี้วันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ